สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมเด็กดอยพาไปกับ108เรื่องราวของชาติพันธุ์ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับซึ่งวันนี้ผมจะไปข้างบนนี้นะครับซึ่งเป็นที่ปลูกชาน้ำมันของพี่น้องชาติพันธุ์เรานะครับซึ่งถนนเส้นนี้เป็น ทางลัดนะครับซึ่งเราจะขึ้นไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูว่า ชาเขาปลูกกันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย ครับตอนนี้นะครับผมขึ้นมาถึงจุดชมวิวนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ชาวบ้านชาติพันธุ์เนี่ยเขาปลูก ชาน้ำมันนะครับในการสกัดเป็นน้ำมันนะซึ่งเป็นพืชในตระกูลชานะครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเขาจะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ พื้นที่สูงมากนะครับแล้วก็เราจะเห็นโรงเรือนแล้วก็ต้นชาแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูว่าชาเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ครับเพื่อนครับตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาดูชาแต่ละต้นนะครับซึ่ง ที่เรามองเห็นใกล้ๆนะครับ ก็คือเขาจะทาด้วยสีขาวนะครับ เขาป้องกันมดแล้วก็แมลงนะครับขึ้นไป ทำรังแล้วก็ไป ทำลาย ต้นมันนะครับ แล้วก็ แต่ละต้นเนี่ยเขาจะมีป้ายประจำต้นนะครับซึ่งเป็น เลขต้นก็ได้นะครับซึ่งต้นนี้ก็เป็นต้นที่72นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีป้าย แบบนี้ติดไว้ทุกต้นเลยนะครับเพื่อเป็นการ ทดลองปุ๋ยนะครับในการ ใส่ปุ๋ยว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ย มันได้ผลอย่างไรนะครับ ครับก็สำหรับ คลิปการมาดูต้นชาน้ำมันในวันนี้นะครับก็สำหรับพื้นที่ ตรงนี้นะครับบริเวณเนี่ยจะเป็นชาน้ำมันทั้งหมดนะครับซึ่งแต่ละ หมู่บ้านหรือว่าแต่ละ ชุมชนเนี่ยเขาก็จะมาจัดสรรกันปลูกนะครับมี 3-4 หมู่บ้านนะครับซึ่ง แทบจะทุกเขาเรียกว่าพื้นที่นะครับในปะปนกับป่าก็จะมีพื้นที่การปลูกชาน้ำมันเยอะนะครับก็จุดนี้เป็นจุดที่สูงสุดแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ผมเด็กดอยพาไปกับ108เรื่องราวของชาติพันธุ์ก็ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมติดตามด้วยครับบ๊ายบาย